อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ แล้วก็เพจ Facebook สายทำมากินนะครับ แล้วก็มาดูพี่ป๋าชื่ออะไรครับ
ดาริ่ง
ฮะ
ดาริ่ง
ดาริ่ง
ครับ
ฮึดาริ่งหรือดาลี่ <laughs> ชื่อเป็นยาที่ฟันเลยพี่เนี่ย ก็นี่ครับ พี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์แปดนะครับ หนึ่งสี่ศูนย์แปดพัด ก็ทางโซนนี้เขาก็ใช้อ่าเป็นรถปั่นแบบนี้เกือบทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้มาลงปั่นนาครับ แม่นิ่มนวล เครื่องก็เป็น แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบพัดนะครับ ข้างหน้านี่วินสี่ครึ่งครับ อืม ก็จะมีเกียร์สามเกียร์ครับ เกียร์ปั่น มี low high ครับ high low ครับ แล้วก็อันนี้เกียร์เป็นเกียร์โรตารี่ครับ มี low high เหมือนกัน ปักเคยปั่นสูงสุดในวันกี่ไร่ครับ
แล้วก็สิบไร่ครับ
สิบไร่เนี่ยนะ
ครับ
อ๋อเห็นแต่ตัวเล็กๆเงี้ยครับ สุดยอดครับวันละสิบไร่ หมดน้ำมันเยอะไหมครับป๋า
ไร่ละร้อยครับ
ไร่ร้อยประมาณถั่วเฉลี่ยเลย
ครับ ครับ
อืมป๋าทำนาเยอะไหมเนี่ย
ไหนครับ
ทำนาเยอะไหม
ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่ ใช้ตัวนี้คันเดียวเลย รับจบเลยเหรอตัวนี้รับจบเลยเหรอ
ปั้นไว้แล้วเราคัดนั่นมอบครับ
อ๋อปั่นปั่นคันนี้เอาคันนี้ปั่นแล้วก็อีกคันหนึ่ง
แม่น
มอบ อืม สุดยอด โอ้ โอ้โหครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับ อันนี้เกียร์สอง ป๋าใช้มานานยังคันนี้
เกือบพอปีแล้วครับ
จะว่าปี
ไปสองหน้าแล้ว
สองนาแล้ว อืม อ่าครับปั๊บ ใส่เกียร์ low อยู่นะครับ ใส่เกียร์ low อยู่ ไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ แหมลงมาเข้าด้วย อ่ะนี่ครับป๋าหมุนตรงมือหมุนนั่นเป็นที่อ่าที่ปรับนะครับ เอาลึกเอาตื้นนะครับผมจะปั่นลึกปั่นตื้น ฮึบ อ่านี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่เข้าครับ นี่ครับ อ่ะนี่ครับ ขาที่เขาไม่ได้เอามารับจ้างนะครับเอามาไว้ทำของตัวเอง นะครับ ก็ถือว่าลดต้นทุนไปได้เยอะเลยครับเหมาะสมกับ ราคาถามว่าราคา แรงไหมนะครับก็ ไม่แรงครับเพราะว่า มันไม่ได้ใช้ทีเดียวสองทีพังนะครับมันใช้ได้ตลอดนะครับ นี่ ราคาตัวนี้ก็หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับรวมทั้งชุดเลยเนี่ยทั้งชุดที่ที่ว่าที่ว่าอ่าที่พี่เขานั่งขับอยู่นะครับ ก็ที่ตอนนี้นะครับ ซื้อมาจากอ่าคูโบต้าสารคามนะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ อ่าดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องใช้คนค้ำ แล้วก็ผ่อนนานสูงสุดสองปีนะครับสำหรับตัวนี้นะตัว พี เอ็ม นี่นะครับ อันนี้ก็ไป ไปเกียร์ปกตินะครับ เครื่องไม่ได้เร่งนะครับเครื่องไปแค่เบาๆแค่ตับๆๆนะครับ นี่ ใช้มาเนี่ยเร่งได้ด้วย นี่ครับผม สบายครับ ก็เหมือนรถปั่นรถไถรถรถไถปั่นเลยนะครับรถไถปั่นแต่เพียงแต่ว่าอ่าอันนี้จะขนาด อ่าย่อมลงมานะครับแล้วก็ถูกตังลงมานะครับ ก็เหมาะสม กับพื้นที่ ที่เอามาแบบว่าทำของตัวเองนะครับ ถ้าวันละ ได้วันละสิบไร่นี่ถือว่าไม่น้อยนะครับถือว่าไม่น้อย เนี่ยเครื่องไม่ได้เร่งนะครับแกก็ไปแกปกตินะครับ ป๋าขึ้นมาเนี่ยก่อนป๋าขึ้นมาเนี่ยก่อนครับ เป็นไงบ้างครับป๋า จากที่ซื้อตัวนี้มาใช้
ใช้ดีอยู่ครับ
ใช้ดีอยู่
ครับ
ครับแล้วเป็นไงป๋าประหยัดไหม
ประหยัด
ป๋าใช้มาปีนึงเนี่ยรู้สึกว่ามีปัญหาอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มี
ครับ
ก็คือใช้ของตัวเอง
แม่น ประหยัดต้นทุนไปอีก
ประหยัดต้นทุนไปอีกไม่ต้องจ้างเขาเนาะป๋าเนาะ
แม่น
เพราะว่าเราทำของตัวเองนะครับของเรานะครับ
ของเรา
ก็วันหนึ่งก็ประมาณสิบไร่ที่เคยทำได้สูงสุดแต่นะ
ครับ ครับ
แบบ ไปเรื่อยๆนะวะไม่รีบไม่ร้อนถ้าเกิดเราจ้างเขาล่ะ
ครับไปเรื่อย เบิดหลายครับ
หมดหลาย
<laughs>
<laughs> นี่ครับก็อันนี้เสียงจากผู้ใช้งานจริงนะครับก็เดี๋ยวบางคนจะถามว่า อ่าช้าบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เอามาทำของตัวเองเนาะพี่เนาะไม่ไม่ได้ไม่ได้รับจ้างเนาะ
ครับครับ แม่นครับ
ครับ นี่ครับตามนี้ครับ อ่ะทำงานต่อครับ เห็นตัวเล็กๆไหมเล็กๆแบบนี้แต่ไวนะครับไวไวอยู่ครับ นี่ครับไปเรื่อยครับ ไม่หนักเครื่อง อ่าอย่างสมมติถ้าเราไปเจอดินแข็งเนี่ยเราก็ใส่สามารถใส่เกียร์ slow ได้ครับมันมีเกียร์ slow เราก็อาจจะเร่งเครื่องนิดนึงแล้วก็ อ่าถ้าผู้ใดกลัวมันหนักเครื่องก็ทดวินหน้าลงมาก็ได้ครับ เครื่องก็ใส่ตั้งแต่ร้อยสี่สิบขึ้นไปถึงร้อยห้านะครับ อ่ะแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับแต่ละพื้นที่เนี่ย อ่าเขาใช้งานไม่เหมือนกันนะครับนา บางพื้นที่อาจจะนาอันใหญ่ครับแต่ว่านาบางพื้นที่ก็นาจะเล็กเขาก็เลือกตัวนี้ครับ เหมาะสมกับงาน อ่ะถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็ไปติดต่อที่ได้ที่ อ่าคูโบต้าสารคามนะครับตอนนี้เขาก็จัดโปรโมชั่นบอกอีกทีครับย้ำเลยครับจัดโปรโมชั่นนะครับ อ่าดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผ่อนนานสูงสุดสองปีนะครับโดยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผม อยากใครอยากได้เป็นเจ้าของก็ติดต่อที่คูโบต้าสารคามได้เลยครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม แจ่มครับ ไม่ใช่ว่าปั่นนาได้อย่างเดียวนะครับมันไถได้ด้วยนะครับถอดอุปกรณ์ตัวปั่นออกแล้วก็ไถได้ด้วยครับแต่เครื่องเราเนี่ยแล้วก็สามารถนำไปติดน้ำ วิทน้ำเข้าไร่เข้านาเข้าสวนได้นะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็นะครับขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ